สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะนิสสันจมูกนะคะพามไม่ใช่นะคะคันนี้เป็น Nissan Note นะคะ เป็นรถปี 2018 แต่ว่าจดทะเบียนปี 2019 นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เลขไมล์นะคะจะวิ่งอยู่ที่ 51,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรังผึ้งเล็กๆสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมงามๆกันเลยนะคะ โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ เป็นเส้นโครเมียมตัดตรงกลางนะคะ ไฟคู่หน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้นะคะ จะได้สเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ งามๆแบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ล้อเดิมๆนะคะ ได้ยางปี 2021 นะคะ ยางปี 21 สัปดาห์ที่ 42 นะคะ ช่วงล่างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อตัวรถนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะได้คิ้วกันสาดด้วยนะคะ งามๆกันเลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นโครเมียมนะคะ กระจกแท้นะคะ ของนิสสันเขาเลย งามๆกันเลยนะคะ คันนี้รถสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ ด้านหลังนะคะ ซุ้มล้อด้านหลังงามๆกันเลยทีเดียว ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ งามๆกันเลย ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมมาให้นะคะ คันนี้นะคะเขาติดในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ งามๆเลย Nissan Note นะคะ ทะเบียน 8กไก่ชกช8861 ได้ทะเบียนนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ sport bar เหรอคะ ด้านหลังเนี้ยมาให้ด้วยน้องงามๆกันเลยเนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ คันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คันนี้ราคาจับต้องได้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 ต้นๆนะคะ คันนี้ ผ่อนสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับประตูด้านในก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ระบบกันลื่นไถลนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ พวงมาลัยก็สภาพนะคะ งามๆแบบนี้เลยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของหน้าจอ Android แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่น DVD นะคะ แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วให้2ใบนะคะ ในส่วนของคอนโซลฝั่งตรงข้ามกับคนขับนะคะ ก็มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระให้2ช่องนะคะ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ เก็บในส่วนของ คู่มือเอกสารไว้ให้ลูกค้านะคะ ด้านบนก็สามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ งามๆกันเลย แผงประตูด้านข้างนะคะ มีที่วางแก้วให้1ใบนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งภายในโทนสีดำเนาะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆร่องรอยการใช้งานไม่มีนะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเนาะ สภาพเดิมๆกันเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายๆนะคะ 3ที่นั่งนะคะ ด้านแผงด้านข้างประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระนะคะ คันนี้ก็จะออกเป็นแนวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ คันนี้จะออกเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ กรณีที่ลูกค้าแบบขนสัมภาระเยอะๆนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะด้านหลังตรงนี้ลงไปได้นะคะ พับเบาะลงได้นะคะ เผื่อแบบเดินทางเยอะๆ สัมภาระเยอะนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะ งามๆกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ให้ครบนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆรับประกันได้ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ น้องสีแดงคันนี้นะคะ Nissan Note นะคะ ปี 2018 จดทะเบียนปี 19 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซี 79 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ งามๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะยังอยู่นะคะ ลูกค้า จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่นะคะ รับประกันได้ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan Note 1.2 VL นะคะ ปี 2018 จดทะเบียนปี 19 นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะติดต่อกลับไปนะคะ หรือโทรมาหานัทได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากมาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นัทด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย